วันนี้เราจะมาคำนวณอิฐมวลเบากับปูนก่ออิฐมวลเบากัน อย่างแรกอิฐมวลเบาจะเป็นอิฐขนาด ยี่สิบคูณหกสิบ เราก็เลือกความหนาเอาแบบ เจ็ดจุดห้า สิบ เซน ยิ่งหนาก็จะยิ่งกันความร้อนจากข้างนอก แล้วก็เก็บเสียงได้ดี ก็แล้วแต่บ้านว่าอยากจะใช้อันไหน แต่ทุกขนาดคือสูตรการคิดเดียวกัน เพราะมันขนาด ยี่สิบคูณหกสิบ เท่ากัน สมมติบ้านปิ้น ปิ้นจะ สร้างกำแพงใหม่ มีขนาดยาว สิบ เมตร สูง สามจุดห้าดังนั้นเราก็ต้องหาพื้นที่ก่อนอย่างแรก เราก็เอาใช้กว้างคูณยาว แล้วก็เอา สามจุดห้า คูณ สิบ เท่ากับ สามสิบห้า ตารางเมตร อ่ะเราก็รู้แล้วว่าเราจะทำทั้งหมด สามสิบห้า ตารางเมตร และอย่างที่สองคือ สูตรการคิดอิฐมวลเบาคือ แปดจุดสามสาม ก้อนต่อตารางเมตร เรามีพื้นที่ สามสิบห้า ตารางเมตร เราก็คูณ แปดจุดสามสาม เราจะได้ทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบหนึ่งจุดห้าห้า แปลว่าเราจะใช้ทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบสอง ก้อน ต่อกำแพงอันนี้ต่อ สามสิบห้า ตารางเมตร ต่อมาเราก็มาคำนวณปูนก่อว่า สามสิบห้า ตารางเมตรอ่ะจะใช้กี่ถุง ปูนก่อหมายความว่าอิฐมวลเบา และปูน แล้วก็อิฐมวลเบา ไม่ใช่ฉาบนะ ไม่ได้เอาไปปิดหน้าอิฐมวลเบานะ ปูนก่อคือระหว่างอิฐกับอิฐ เอามาก่อกัน ตามในแคตตาล็อกที่เขาแนะนำกันก็คือจะหนาประมาณ สามมิลลิเมตร แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับช่าง บางคนก็ก่อ หนา บางคนก็ก่อบาง ก็ขึ้นอยู่กับช่างหน้างานด้วย แต่ตามที่แนะนำก็คือ สามมิลลิเมตร ถ้าหนึ่งถุงอาจจะใช้ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ตารางเมตร แปลว่าบ้านปิ้นอ่ะต้องใช้ทั้งหมด สอง ถุง เพราะมีพื้นที่ สามสิบห้า ตารางเมตร ก็ใช้ สอง ถุง safe safe ไม่ต้องซื้อหลายรอบ ถ้าอยากรู้อะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาไขข้อสงสัยให้ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย